สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำโปรแกรมซื้อตั๋วหนังชมภาพยนตร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของตัวโปรแกรม ซื้อขายตั๋วหนังของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็น ชื่อภาพยนตร์ให้เราเลือกนะคะ จะดูเรื่องไหน เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นส่วนลดค่ะ เมื่อเรากดติ๊กเลือกแล้วเนี่ย มันก็จะออกช่อง ตรงนี้นะคะ รวมราคา ส่วนลดแล้วก็ราคาสุทธิมันจะคิดให้ บวกลบให้หมดเลยแบบนี้นะคะ ที่เราจะทำกันวันนี้ อันนี้เราก็นิวงานมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เรา กด ขยายจอตัวนี้นะคะ ให้มัน กว้างขึ้น เสร็จแล้วมาดูที่ property ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไปไปเลือกให้มันเป็น ตรง start position ตรงนี้นะคะ เลือกให้มันเป็น center screen ตอนรันออกมาจะได้มองง่ายๆนะคะ อันดับแรก ให้เรา ไปกดตรง ตรงนี้นะคะ label ลากออกมาเลย ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ตั๋วภาพยนตร์นะคะ ที่เราจะทำวันนี้ แล้วก็ ไปตรงฟอนต์ค่ะ นี่นะคะ เลือกฟอนต์ได้ จะเอาตัวขนาดไหน ของเราก็จะเป็นตัวหนานะคะ แล้วก็ให้มัน ตัวใหญ่จะได้มองง่ายๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนสี ให้มันดึงดูดสายตามากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ สีแดง อันนี้เราก็สามารถเลือกโทนได้นะคะ จะให้มันเข้มขึ้นก็กดแบบนี้เลย เสร็จแล้วให้ไปที่ Group Box ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวเลือกชื่อหนังกันค่ะ ให้เราไปเปลี่ยนชื่อตรง นี้ก่อนนะคะ ตรง text ตัวนี้ เป็น ชื่อภาพยนตร์ นี่นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนไซส์ได้ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้มันตัวใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับให้มันเล็กลง แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำช่อง ติ๊กกันนะคะ ให้เราไปเลือกที่ checkbox ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ ก๊อปแล้วก็วางได้เลยค่ะ ก็ของเราจะมีหนังทั้งหมด สี่เรื่องนะคะ แล้วก็ เอาไปวางตรงนี้เลย นี่นะคะ เราก็มาเปลี่ยนชื่อ เรื่องแรกก็เป็น แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนสีนะคะ ให้มัน ไม่เหมือนกับหัวข้อเรา แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์กับไซส์นะคะ จะได้มองง่ายๆ นี่นะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ เราก็ได้มาแล้วหนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่สองค่ะ ไปเป็นชื่อ ตรงนี้นะคะ เรื่องที่สองก็เป็น อิดค่ะ อันนี้เราลืมใส่ราคานะคะ ให้เราใส่ราคาไปเลยนะคะ อันนี้ จะได้ทำทีเดียวเลย ก็ ร้อยยี่สิบ บาท แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ร้อยสามสิบ แล้วก็เรื่องที่สามนะคะ เอาเป็น Kingdom แล้วกันค่ะ แล้วก็ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาท แล้วก็ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์นะคะ อันนี้ถ้าหน้าต่างมันไม่พอเราก็ขยายเพิ่มได้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของเราค่ะ เรื่องที่สี่ เอาเป็นไอรอนแมนก็ได้นะคะ อันนี้ แล้วก็ราคาค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเสร็จไปแล้ว หนึ่งกรุ๊ปนะคะ เราก็ ไปลาก ตัว group box มาอีกหนึ่งกรุ๊ปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวของส่วนลดนะคะ เราเปลี่ยนชื่อ เป็น ส่วนลด แล้วก็ไปเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนไซส์นะคะ อันนี้ก็ไปเป็นสีนะคะ อันนี้สีมันแสดไป อันนี้รู้สึกว่ามันตัวไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวขอไปดู ไซส์ก่อน ยี่สิบ ต่อไปเราก็ ไปเลือก ตรง Radio Button นะคะ ตัวนี้ค่ะ ลากออกมาเลย นะคะ แล้วก็ใส่ให้มันตรงกัน แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะคะ ตรงนี้ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นวงเล็บ วันพุธนะคะ อันนี้จะลดแค่วันพุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไปลากมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วงเล็บนะคะ บัตร สมาชิก แล้วก็ลากเพิ่ม อันสุดท้ายเป็น สิบห้า เปอร์เซ็นต์ วันเกิด ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เพื่อความรวดเร็วเราก็กด ลากแบบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยน ฟอนต์เปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนสีมันทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไป จะเป็น ช่องนะคะ Text Box นะคะ ตัวนี้ให้ไปลากมา ทั้งหมด สามปุ่มนะคะ ในสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็กด คอนโทรล C คอนโทรล V วางได้เลย นะคะ แล้วก็เรียงให้สวยงามตรงกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เลือก Label ไปเปลี่ยนชื่อมันนะคะ เป็น รวมราคา แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ ให้ตัวใหญ่ขึ้นหน่อย เสร็จแล้วก็ไปลาก มาเพิ่มนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ส่วนลดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้าย เป็นราคาสุทธิค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บวกลบคูณหารเสร็จแล้วก็จะเป็นราคาสุทธินะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ ลากปุ่มบัตทอนนะคะ ตรงข้างล่าง เปลี่ยนเป็นคิดเงิน พอกดแล้วมันก็จะ คิดเงินให้เรานะคะ ออกเป็นตัวเลขคำนวณออกให้ เรียบร้อยเลย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนสี ให้มันแตกต่างจากสี ข้างในโปรแกรมหน่อยนะคะ จะได้มองง่ายๆ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไป ดูตัวโค้ดมันนะคะ ให้กดคลิกเข้าไปที่ตัว คิดเงินตัวนี้นะคะ กดคลิกเข้าไปสองที ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ อันดับแรกเราจะมาประกาศค่าตัวแปรกันก่อนนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ dim แล้วก็ เอ ศูนย์ ลูกน้ำ แล้วก็ A B C D แบบนี้นะคะ As integer แบบนี้นะคะบรรทัดต่อไปก็ enter ลงมา แล้วก็ประกาศอีก dim d หนึ่ง as integer แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ integer นะคะ ขอโทษค่ะ เป็น ตัวนี้นะคะ แล้วก็ text box หนึ่ง dot text แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ไปเปลี่ยนมันนะคะ แล้วก็ if วงเล็บ checkbox dot checked เท่ากับ ตรงนี้ให้เรา กด true นะคะ แบบนี้ บรรทัดต่อไปก็พิมพ์ a เท่ากับ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เรื่องแรก Harry Potter ของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ ศูนย์ เท่ากับ A แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็เพื่อความรวดเร็วเราก็สามารถก๊อปเจ้าตัวนี้มาได้เลยนะคะ ตรงนี้ if นะคะ แล้วก็มา Ctrl V วางเลย Text box เราไม่ได้ใส่เลขหนึ่งนะคะ ลืม กดใส่ด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสองค่ะ to เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตรงราคานะคะ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เพิ่มเป็น A บวก B นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วก็วางเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นสามนะคะ แล้วก็เปลี่ยนราคาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท A บวก B แล้วก็บวก C เพิ่มไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ copy แล้วก็วาง ตรงนี้เปลี่ยนจากสามก็เป็นสี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็บวก D เพิ่มไปด้วย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ลองกดรันดูนะคะว่าติดตรงไหนไหมอันนี้ยังไม่ออกนะคะ อันนี้เราจะไปใส่ต่อให้เสร็จเลยนะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็เป็น text box หนึ่ง dot text เท่ากับ เอ ศูนย์ แล้วก็ if วงเล็บ radio button หนึ่งนะคะ แล้วก็ checked เท่ากับ two แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ ดี หนึ่ง เท่ากับ วงเล็บ เอ ศูนย์ คูณ ห้า ก็วงเล็บปิดนะคะ ก็หาร หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็ ทำเหมือนกัน อันนี้เพื่อความรวดเร็วเราก็ไป ก๊อปวางแล้วก็เปลี่ยนเลขตรงเปอร์เซ็นต์ส่วนลด เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ลืมบอกว่ามันจะเป็นการคำนวณส่วนลดนะคะ เสร็จแล้ว บรรทัดต่อไป ก็พิมพ์ text box สอง dot text เท่ากับ ดี หนึ่ง แล้วก็ text box สาม dot text เท่ากับ เอ ศูนย์ ลบ ดี หนึ่ง ที่มันขึ้นสีแดงๆคือเราพิมพ์ตัวนี้ผิดนะคะ ต้องเป็น เอ่อ ตัว A นะคะ ไม่ใช่ตัว E ก็ไปแก้ก่อนนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลองรันกันเลยนะคะ ว่ามันจะออกไหม นี่นะคะ ลองกดไป สักสองเรื่อง นี่ค่ะ มันก็จะคำนวณออกมาให้แบบนี้เลย ตัวโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ